เสียงลอยมาแต่ไกลเลย
เฮ้ย อึดอัดแย่เนาะ
อบอุ่นอบอุ่น
คน คนเยอะเนาะสถานที่แคบนิดนึงขออภัยนะแม่นะนั่งเบียดเบียดกันหน่อยนึงแต่นั่งเบียดเบียดกันก็ดีเวลาตังคนข้างๆหายจะได้ไม่รู้ว่าเป็นเรา <laughs> นานที่จะมาเล่นแถวนี้สวัสดีครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่รักและเมตตาแล้วก็สาธุบารมีปู่โสมที่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้วันนี้ลูกได้รางวัลเยอะๆถ้าเกิดว่าลูกได้รางวัลเยอะๆลูกสัญญาว่าจะให้เจ้าภาพหาต่ออีกสิบคืนสาธุ อุ้ย บนยังไงให้ได้งานต่อนี่แหละ ชีวิตฉันเกิดมามีพ่อเขาคนหนึ่งชื่อว่าพ่อจอมมีน้องชื่อว่าเจียมส่วนแม่ตายโหงตายห่าไปแล้ว วันนี้จะมาหาเจียมมาเอาตังค์มันฝากตังค์ไว้เมื่อวานนี้คิดว่าฉันลืมมั้ยนะโอ้คนอย่างฉันลืมยากไม่ลืม เข้าไปดีกว่าแม่ครับขอบคุณมากครับรางวัลอ้าวทำไมสันโดษมานั่งกันสองคนเลยเนี่ย เออขอบคุณมากครับไม่ไปนั่งรวมกลุ่มเขาไง ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โหวันนี้รางวัลน้อยแน่เลย
ทำไมอ่ะ
คนข้างหลังเดินมาให้กูไม่ได้แน่ๆลักษณะนี้
ว้าว
แล้วคนข้างหน้าก็เงินเดือนคนชรายังไม่ออกกันด้วย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจียม
ดีนะพี่ เอ้า พี่จวน
จ้าจ้า
โถเอ้ยพี่นี่นะตายยากจริงๆเลยฉันกำลังนั่งบ่นคิดถึงพี่กำลังนั่งชมพี่ให้ทุกคนได้ฟัง
อ้าว มึงนินทากูป่ะเนี่ย
นินทาเรื่องอะไรฉันชมพี่อยู่
มึงนี่ยิ่งมองหน้าตายิ่งขี้ริ้วขี้เหร่มึงไปติดใครมาวะ
อ่ะ
กูหน้าตาดีเหมือนพ่อพ่อก็หน้าตาดีมึงไปขี้เหร่เหมือนใครอ่ะฮะ
สงสัยติดแม่มั้ง
เออแม่ก็สวย
เหรอ
เออมึงขี้เหร่กูว่าแม่ต้องแอบมีชู้กับทาซานแน่เลยกูว่าอยู่ในป่าด้วย
โอ้โหหน้าฉันเหมือนทาซานหรือไงล่ะ
เออวันนี้กูมาหาเจียม ตังร้อยหนึ่งที่ฝากเมื่อวานเนี่ยเอามา จะจะไปเมืองหลวง
เดี๋ยวพี่จวน
อะไร
แกล้อฉันเล่นหรือเปล่าแกตังร้อยหนึ่งที่แกฝากไว้แกเอาไปแล้วไง
มึงเห็นว่ากูเป็นคนความจำสั้นหรือไงเนี่ยกูจำได้เมื่อวานฝากมึงกูยังไม่เอามาเลย
เอ้าพี่จวน
อะไร
สมองเสื่อมหรือไงเนี่ยสมาธิสั้นหรือเปล่า
เอาสมาธิสั้นสมองสมองเสื่อมไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จวนแกฟังนะฉันจำได้สิแกน่ะเอาเงินมาฝากฉันไว้เมื่อวานตอนเช้าเนี่ยร้อยหนึ่ง
อ่าใช่
แบงค์ร้อยแดงๆเลยใช่ไหมอ่ะแกลองนึกดูนะที่ฉันบอกว่าแกเอาไปแล้วเนี่ยก็เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยแกมาฝากฉันไว้ตอนเช้าใช่ไหม
แดงแดง อ่า
แล้วเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยแกมาเอาจากฉันไปเจ็ดสิบบาท
อ่าฮะ
อ่ะเจ็ดสิบแล้วนะ
อ่า
แล้ววันนี้ตอนเช้าเนี่ยเมื่อกี้เลยเนี่ยแกมาเอาจากฉันไปสามสิบบาท
เออ
อ่ะนี่ก็ครบร้อยแล้วไงพี่จวน
อืม
ครบร้อยแล้ว
แล้วแบงค์ร้อยกูอยู่ไหน แบงค์ร้อยกูล่ะ
พี่จวน
มึงจะพูดทำไมเนี่ย
แบ ก็
มาความเนี่ยกูจะเอาแบงค์ร้อยกูจะไปเที่ยวแล้ว
ก็แบงค์ร้อยแกจะมีได้ยังไงแบงค์ร้อยแกฉันก็เอาไปแตกแล้วไง
มึงเอาไปแจก
โอ้ย
ไวทำไม
ก็จะโวยวายทำไมเนี่ย
โวยวายดิแม่เดินตัดหน้าลิเกคุณกำลังดูอยู่ ไอ้เจียม
อะไร
มึงเป็นคนยังไงเนี่ยมึงนี่กูจะด่ามึงยังไงดีวะ
อ้าว
เสียใจเสียชาติเกิดมึงไม่น่าเกิดเป็นน้องกูเลย
แน่
รู้ว่ามึงเกิดมาอีกเอาเท่ายัดตูดตั้งแต่เด็ก
ยัดปาก
มึงทำได้ยังไงแบงค์ร้อยกูกว่ากูจะหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์มึงเอาของกูไปแตกขนาดกูไปทำจานก๋วยเตี๋ยวเขาแตกกูยังต้องชดใช้ แล้วที่แบงค์ร้อยกูแตกมึงชดใช้กูยังไง
โอ๊ยพี่จวนแกบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไม
ก็แบงค์ร้อยแกถ้าหากว่าฉันไม่เอาไปแตกฉันจะเอาเจ็ดสิบสามสิบมาให้แกได้ยังไงเล่า
เออ มึงไปเอากาวตาช้างมาตอบแบงค์ร้อยกูให้เหมือนเดิมเลยนะ ไม่รู้ว่าอย่างนี้มึงไงกูต้องได้แบงค์ร้อยกูคืน
เฮ้ยพี่จวนฉันจะไปเอาจากไหนล่ะ
จะจะให้ไหมเนี่ย
ไม่มี
มึงจะมีไม่มี
ไม่มี
มึงจะโกงกูใช่ไหมอ๋อร้อยหนึ่งโกงกูได้ถ้าเกิดมึงไม่ให้กูวันนี้มึงกูเห็นดีกันแน่ไอ้เจี๊ยบ
อ่ะ พี่จวนแกเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกูจะไปไม้ ไม้อยู่ไหนวะไม้อยู่ไหน
ฮะเอ้า อะไรวะ
มึงจะหนีไปไหน
พี่จวน
เอาแบงค์ร้อยกูคืนมา
เหตุการณ์วุ่นวายภายในบ้านของนายพราน ฉากนี้สีสันด้านหน้าเวทีครับ คุณว่องตะวันรับบทบาทเป็นนายพรานใหญ่ ให้นามว่าจอม
ชิก ในพาโลไหมแล้ว นะบาใหญ่
พี่จวน
ใครๆก็รู้
เอ้า
หน้าผากโอ้ย
พ่อ
พ่อ
พี่จวน
พ่อ พ่อพ่อ
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อจ๋าไอ้เจี๊ยบมึงทำพ่อเหรอ
อย่างนี้ต้องปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจ
ผายปอดปั๊มหัวใจผายปอดปั๊มหัวใจผายปอด
ไอ้ต้นประตูไอ้ลูกเชี่ย ไอ้ที่ผายนั้นไม่ใช่ปอด
พ่อ จมูกแกยาวจังวะพ่อ
งวงช้าง
ยังไม่ทันไปล่าเลยได้งวงช้างมาแล้ว
มันไม่ใช่ปอดไอ้จวน
มัน
ไอ้จวน
พ่อ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เคลียร์เคลียร์พ่อเคลียร์ดิ
พี่
พ่อเคลียร์ดิ
พี่จวน
เคลียร์ดิ อะไรทำไม
แกเล่นเท้ากับพ่อได้ไง
ใช่ถูกต้อง
ทำไมมึงเล่นไม่ได้
สั่งไม่ดี
ไม่ใช่ว่ากูกลัวมึงเหรอจะให้มึงเล่นแม่บ้านหลังนี้พ่อกูก็ไม่กลัวมึงทำไม
เอ้า
ไอ้ไอ้จวนไอ้จวนไอ้จวน
อะไร
มันมากไปแล้ว
มากอะไรอ่ะ
นี่มึงเหยียบไหล่พ่อเหรอ
อะไรแกสิ
ถ้ามึงไม่นับถือมึงเหยียบหัวพ่อไปเลย
อีเจียม
ดีมาก
มึงรู้ไหมเนี่ย
มึงนี่มันเลี้ยงเสียเขาถูกจริงๆ
มึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์มึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิมึงเคลียร์ดิ
มึงก็เบาสิวะ
มึงเคลียร์ดิ
อ่ะ
ลูกลูกลูกตัวดีมึงเนี่ย
เก่ง อ่ะเตรียมเอาเตรียมรับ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 
พ่อไปรับรางวัลก่อน
มึงเคลียร์ดิ
โอ้ย
มึงเคลียร์ดิ
เตรียมลูก
ลูกตัวดีมึงเนี่ย
เดี๋ยว
ขอเชิญคุณว่องรับรางวัล
ครับผม
มึงมึงเอาเอาไปไหนไปไหนเล่า
โอ้ย
เตรียม
ไปไหน
เตรียม
นี่
ไปรับประมาณอ่ะไอ้ต้นกูว่ามึงละ
อะไร
กูขอเวลาแป๊บเดียว
โอเคแป๊บเดียวนะรีบไปรีบมา
ไอ้ห่าฟาด ไอ้ตัวนี้มึงนะแกน้องเลยไอ้ตัว
ไม่รังแกได้ไงก็น้องสาวลูกสาวตัวดีแกมันเอาตังค์ที่ไปมันไม่ยอมคืนมันโกงตังค์ฉัน
เป็นความจริงนะเว้ยจวนเจียมลูก
จ้ะพ่อ
เจียมเอาตังค์ของพี่ไอ้จวนไปเหรอ
โถพ่อ ฉันจะไปเอาตังค์พี่จวนได้ยังไงคือเรื่องของเรื่องทั้งหมดอันนี้พ่อตั้งสตินะแล้วพ่อก็
อ่ะพ่อตั้งสติ
ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวเจียมใจเนี่ยจะเล่าให้พ่อฟังแต่แรกจนจบเลย
โอ้ยมึงจะตะโกนหาหูทำไม
มึงโกหก
ยังไม่ได้เล่าเลย
อ่ะมึงใจเย็นก่อนลูกรักลูกรักของพ่อ
พ่อคือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพี่จวนเนี่ยนะ
จ๋าลูก อืม จ้ะ
เมื่อวานตอนเช้าพี่จวนเนี่ยเอาเงินมาฝากเจียมใจไว้หนึ่งร้อยบาท
อืม หนึ่งร้อยบาท
ใช่เมื่อวานตอนเช้านะพ่อ
เมื่อวานตอนเช้าอ่ะ
ใช่แล้วพอตกเย็นของเมื่อวานนี้
อืม
พี่จวนเนี่ยมาเอาจากฉันไปเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อ่าพ่อนับนะเจ็ดสิบบาทนะแล้ววันนี้ตอนเช้าเมื่อไม่นานเนี่ยพี่จวนเนี่ยมาเอาจากฉันไปสามสิบบาท
อ่ะเจ็ดสิบแล้ว อืม เอาไปสามสิบบาท
ก็บวกกันแล้วก็ครบร้อยแล้วไงพ่อ
มันก็ครบเลยนะที่ถูกมันก็ถูกนี่ไอ้ตัวมันก็ครบแล้วไงร้อยบาท
ก็ใช่ไง อ่า
อ้าวแล้วแบงค์ร้อยกูเมื่อวานอยู่ไหน
อ๋อเว้ยตัวถูกต้อง
กูให้ไปแดงๆอ่ะ
ใช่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 แบงค์ร้อยมึงไอ้ตัวพ่อ
มึงเคลียร์มึงเคลียร์
พ่อขอโทษ
เคลียร์ดิมึงเคลียร์
มึงมาเป็นพานจองกูไอ้ตัวเลย
ไม่เอาไม่เอามึงเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ไอ้ชิบหายนี่ทำกูเป็นลูก แล้วแบงค์ร้อยพี่ไอ้ตัวอะไรเกี่ยว
เอาพ่อ แบงค์ร้อยพี่จวนมันจะมีได้ยังไงแบงค์ร้อยพี่จวนน่ะเจียมก็เอาไปแตกแล้วไงพ่อ
เฮ้ยไม่ได้ยุ่งแล้วยุ่งแล้วอย่างนี้ปันไหลแล้วยุ่งแล้วอย่างนี้ยุ่งแล้ว
อะไร
เยี่ยมไปทำเงินพี่ไอ้จวนแตกไม่ได้ลูก
เอ้า
มันผิดมันผิด
ผิดอะไรล่ะพ่อ
ขนาดพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพี่ไอ้จวนเนี่ย
นี่นี่
พี่ไอ้จวนทำชามเขาแตกพ่อยังเสียตังค์เขาเลยลูก
นี่มึงฟัง
อ่ะ
มึงฟัง
ไม่แปลกใจแล้วใช่ไหม ว่าพี่จวนเนี่ยมันโง่ติดใคร
มึงใครมาด่าพ่อกูเนี่ย
แล้วกูเกี่ยวอะไรในครอบครัวกูเนี่ย อ่ะ
พ่อ
จ๋าลูก
พ่อเนี่ยนะ อ่ะได้ได้ไม่เป็นไร
จ้ะ
คือเรื่องวันนี้มันจะจบไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าหากว่าพี่จวนไม่ได้แบงค์ร้อยคืน
ใช่ลูก พี่ไอ้จวนมันต้องการแบงค์ร้อยแบงค์เดียวเท่านั้น
แดงๆอ่ะ
แบงค์แดงๆเลยลูก
อ่ะได้ได้พ่อ มี ให้ยืมไหมอ่ะ
เก็บไว้เติมน้ำมันรถกลับ
แล้ว เออพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อนะ
จ้ะโอเค
พี่จวน
อะไรไม่ต้องมาง้อไม่ต้องมาง้อกูไม่ต้องมาง้อกู
ไม่ได้ไม่ใช่
อะไร
นี่ ขอยืมตังค์หน่อย
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง ไม่โกงหรอกนะ
อย่าโกงนะ
ไม่โกง
อ่ะร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่งนะ
อืม
ยืมร้อยหนึ่งนะจำไว้ด้วย
เออ จำไว้
พ่อ
จ้าลูก
ถ้าหากว่าวันนี้พี่จวนอยากได้แบงค์ร้อยคืนถ้าอย่างนั้นเจียมใจคืนหนึ่งร้อยบาท
อืม ดีมากลูกเจียมใจลูกรักของพ่อ อ้าว
ฮะ
ไอ้จวน
ครับ
เงินหนึ่งร้อยบาทที่เจียมใจเอาไป
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
แค่นี้ก็จบ
อ่า
มึงไม่ให้กูกูว่าทวงกันดิ
อะไรลูก
ดีนะ
เชื่อพ่อ ไอ้ตัวมันมันโง่
พ่อ
แต่พ่อ
ก็เหมือนพ่อนั่นแหละ
ก็พ่อฉลาดมันนิดเดียวโอ้โหพ่อจะไม่รู้เหรอ
อย่าไปเที่ยวบอกใครนะว่าฉันเกิดมาในครอบครัวนี้
ลูก
เอางี้พ่อ
อืม
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เจียมอาจจะเตรียมกับข้าวไว้รอพ่อนะ
จ้าลูกดีมากไปไปเตรียมกับข้าวกับปลาไปต้อนรับพ่อ
จอน จบแล้วนะ
แล้ว พ่อ
ไอ้จวนทำไม
ทำไปทำมามึงขาดทุนวะ
มึงจะขาดทุนอะไรก็แบงค์ร้อยมึงนี่ไง
เออก็แล้วเก็บเก็บ
มันก็ถูกแล้วไอ้จวน
ครับพ่อ
วันนี้ พ่อจะเข้าป่าล่าสัตว์
ครับ
เองต้องไปกับพ่อ
ได้ครับ
อ่ะเขาวันนี้พ่อต้องการสัตว์ใหญ่ไอ้จวน
มดไหมมดจับมด
มดมาตัวนิดเดียว
อะไร
อ่ะ
ได้ได้
ไปอย่าให้พลาดนะโอเคไปกับพ่อ
ได้จะตัว
เข้าป่าไปตามวิถีของนายพรานพ่อลูกครับท่านผู้ชม